นอนไม่หลับทำยังไงดีนะคะ มีอาหารและยาอะไรบ้างที่ช่วยเรื่องของการนอนไม่หลับให้ดีขึ้นนะคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะ ฝากกดติดตามช่องหมอยาอยากเล่าไว้ด้วยนะคะ ปัญหาการนอนไม่หลับเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่เลยนะคะ หากว่าเรานอนไม่หลับแล้วนะคะ ระบบการทำงานในร่างกายของเราเนี่ยก็จะลดลงนะคะ ทำให้เรามีความเสี่ยงของการที่จะเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะคะ โรคเกี่ยวกับระบบหลอดเลือดหัวใจนะคะ รวมถึงระบบการเผาผลาญที่แย่ลง ภูมิคุ้มกันลดลงนะคะ มีอาการอ่อนเพลียซึมเศร้าหรือว่าอารมณ์แปรปรวนได้นะคะ วันนี้นะคะโบจะมาแนะนำอาหารและยาที่ช่วยเรื่องเกี่ยวกับการนอนหลับนะคะ เรามาเริ่มกันที่อาหารก่อนนะคะ อาหารที่แนะนำนะคะก็คืออาหารที่มีแมกนีเซียมสูงนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น ปลาโอ ปลาเก๋า ปลากระพง ถั่วลิสง ถั่วเหลือง อัลมอนด์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ยอดฟักแม้ว กล้วยสุกนะคะ เพราะว่าแมกนีเซียมเองเนี่ยช่วยลดอาการซึมเศร้าและมีผลต่อกระบวนการควบคุมการนอนหลับได้ด้วยนะคะ แมกนีเซียมยังเป็นตัวช่วยในกระบวนการสร้างสารเมลาโทนินด้วย และนอกจากนี้นะคะ อาหารที่มีโปรตีนและฟอสฟอรัสเนี่ยก็ยังมีแมกนีเซียมเป็นส่วนประกอบด้วย เช่นธัญพืชไม่ขัดสี ถั่วเมล็ดแห้ง ไข่ ผักใบเขียว แล้วก็เนื้อสัตว์นะคะ ส่วนตัวยาที่ช่วยในการนอนหลับนะคะ โบจะแนะนำตัวยาที่สามารถหาซื้อในร้านขายยาได้นะคะ เราก็จะใช้ตัวยาแก้แพ้ที่มีฤทธิ์ช่วยในการนอนหลับนะคะ ซึ่งตัวยาที่โบจะแนะนำนะคะ ก็คือเป็นตัวยา doxylamine นะคะ ซึ่งตัวยานี้ในประเทศไทยเนี่ยเราจะไม่ค่อยใช้ในการแก้แพ้แล้วเนาะ ในอเมริกานะคะ ตัวยา doxylamine เนี่ยใช้เป็นตัวยานอนหลับเลยนะคะ แต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยยังจดทะเบียนตัวนี้เป็นยาแก้แพ้อยู่นะคะ ซึ่งตัว doxylamine เนี่ยข้อดีของมันก็คือคนท้องเนี่ยสามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ตัว doxylamine เนี่ยมันยังเป็นแอนตี้ฮิสตามีน generation แรก เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ควรขับขี่ยานพาหนะนะคะ ทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรนะ แล้วก็ปีนป่ายในที่สูงนะคะ เพื่อป้องกันการพลัดตกลงมาด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะไปซื้อยานะ แนะนำให้ปรึกษาเภสัชกรในร้านขายยาก่อนทุกครั้งนะคะ
ถ้าชอบสาระดีๆจากหมอยาอยากเล่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ